เนาะ น่าจะหมดหน้าไข่แต่มันติด
โอ้ ยอันนี้อะไรฮะ
เห็นไหม
โอ้ย
มันขาดตรงไหนก็ไม่รู้ตัดแล้วมันขึ้นขาดอ่ะ
อัน ยังไง โอ้ย
อยู่ดิมันขาดตะการอ่ะ
โอ้ย ไหนอะ
ขาด
จัมโบ้เลยปลาคอใหญ่พี่น้องคะ
ขาที่ ตักขึ้นแล้วมันหลุดพรวดเลย ดีแล้ว
ไปไหนตา
ไปพูดละสุดไปให้ได้ไม่สุดไปห้างเลยนี่
ไป โอ้โหอันนี้จะไปห้างกันเหรอ
ไปห้าง
ห้างอะไร
ห้างทงนะ
<laughs> เที่ยงหน้าน้อย ไปค่ะพี่น้องขาเข้าให้เข้าสวน
เอาให้อ่ะ
รถ
ไม่อยาก
โอ้ยเมื่อไหร่เข้าจะให้ ว่าพาเข้าห้างอย่าเชื่อเลย
เข้าห้างมาได้เปียงตัง
แต่ที่ว่าพาไปบิ๊กซีโลตัสก็เมื่อไหร่ก็บ่ชวนพาไปจะให้
ก็น่าแท้มันเอาอีโก้มารับ
โอ้โหเอารถโก้งมารับลูกหลานเต็มรถเลย
ไปส่งแล้วมึงก็มารับกันได้ก่อน
เอาเดินเล่นเองเขาออกมาอยู่
โอ้ ยว่าเวรกรรมกูเนาะ
ใจฮ้อนเนาะ เหงือดไหลนะคะแดดกำลังออกเลยเนี่ยตอนนี้เนาะ
โอ้
ไปค่ะพี่น้องขาไปลุยป่าลุยเขากันเนาะ adventure ของแท้ลุยขี้ตมนะ
มันมีกี่ตรง
ขี้ตึกเหรอ หวาย ไหนโชว์หน่อยดิน้ำมันเจ้าของเนี่ยคืออะไร โอ้โห ไป
พอยายออกใครมาหายเขา
ช่างประจำบ้าน2 ขวดครึ่งนะตอนนี้จะไปหาปลาเติมน้ำมันเดินด้วยเลยนะ
น้ำมันมันหมดเว้ยรถไปไม่ได้เว้ย
โอ้ย น้ำมันรถต้องสตาร์ทด้วยน้ำมันว่ะ
ไม่อยู่แล้วนี่บอกหมดแล้วเนี่ย
แม่ คักหลายขาดไม่ได้นี่หันหน้ามาจกหน่อยดิ อ้าว ตามไปพี่น้องค่ะ
โทรไปดิตรงเนี้ย
คุยกับกี้โกนะคะ
นอนเสือกแม่งกระดึกกระดึกเนี่ย
ดู
เมื่อวานก็น่าจะเอาหินมาเทดิตรงนี้
โดนเพียง
เขาเทตรงไหนเมื่อวานนี้เขาเท
สมัยก่อนเดินลุยขี้ตม
เขาว่าเขามาเทกันนะ
เราก็ไม่เห็นต้องใส่รองเท้าบูทเลยนะสมัยก่อนเนาะตาเนาะ ไหน โอ้ยผู้เบาไหนผู้เบาเอี้ยตี แมนบนอจำกันได้บนอ
อ๋อ
แมนบอ เอ้ยแอบเบิงรถผู้เบาจากหน่อยเด้อพี่น้อง
โอ้ไม่ใช่คุณไม่ใช่ครับ
รถใครนะ เอาโอ้ย
ถ้าเขาวินหมาจะมานอนตัวนึง
ใช่ไหม รถผู้บ่าวค่อยเด้อเห็นแต่รถเด้อผู้บ่าวอยู่ไหนเนาะ
เนี่ยแล้วเทอ่ะ
ยักเขาเทตรงไหนยังว่านี่
อ่ะหนู
ไปใส่เบิดแล้วหินนะ
อันที่เขามาเทตรงเนี้ย
โอ้
โอ้เอาหินมาเทใส่ขี้ตมเจ้าเบิงเด้อ อือหือ
เราหินก้อนเล็กมาเทเนาะ
คุณบอกอีกมึงนึงอะ มึงมีผ่านเทว่าเท
เทเนี่ยเห็นมีหิน
ฮะ เทแล้วอ่ะ
นี่ดิ
ไง
เทบ่
โอ้เฮลนี่อ่ะ
เท รถคันนึงมันก็จะได้สักกี่น้ำเนาะ
ลาดยางใส่เลย
เนาะ ลุยพี่น้องคะ
ลาดยางใส่นี้ขาขึ้น
ถูกหวยรางวัลที่1วันนี้เดี๋ยวจะมาแต่งทางเข้าบ้านเข้าไร่เลยพี่น้องค่ะบุ๋ยแต่ว่าลอตเตอรี่ใบลอตเตอรี่อยู่ไหนอะ
อยากเห็นคนดีปะ อยากเห็นคนดีปะ
เห็นใครนะ
ต้นไม้เนี่ย
ต้นอะไรอ่ะ
เนี่ยมันเนี่ย
เขาเรียก
เดี๋ยวบอก
หาตามตาไป
เดี๋ยวที่ให้ดู
เห็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะร้องอ๋อ
ดูอะไรอ่ะร้องอ๋อ โอ้เดินจับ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 
โอ้ กำกูเนาะ
สมัยก่อนยายจ๋าวิ่งโดยไม่ต้องใส่ บ่มีบูทใส่เนาะน้องเนาะ วิ่งลุยขี้ตมล้มตะหน้าดำปี้แล้วน้องคนน้อยวิ่งเนี่ย
โอ้ยมาแด้คือไปย่าง
โอเค พึ่งรังใหญ่ขวางตะเวนด้วยนะไม่มีใครมีความสามารถเอานะสูงมาก มองบ่เห็นละสูงมากนะคะ
ถังเข้าหาเข้า
เห็นแล้วเห็นแล้วรังใหญ่เลย โอ้รับโชครับโชคนะคะรวยรวยไปด้วยกันวันนี้
ตรงให้เห็นไหมถ่ายให้ครบถ่ายให้ลูกให้ครบไหม
เห็นแล้ว ส่องแต่มันไม่เห็นนะมันสูงอะ
เห็นอยู่
ส่อง มันเป็นดำครึ้มๆไม่รู้ว่ายายจ๋าข้ามคลอง
มาตะลุย
<laughs> เอ้ย ลุยขี้ตมกันพี่น้องค่ะโอ้ยเราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ไปหาน้องชายน้องสาวอยู่ไหนเอ่ย มาเลาะ ดงป่ากล้วย โอ้โหแอบเบิงผู้บ่าวหาปลา <laughs> ไม่ต้องพูด <laughs> อันนี้สระปลา ตายายนะคะ กลางไร่เนาะ โอ้ยต้นไม้ร่มรื่นต้นกล้วยรอบ ขอบสระ โอ้โหหนาวไหมตา เย็น ลองโชว์ปลาช่อนตัวใหญ่สักตัวดิ
เออนั่นแหละนะ
โอ้เขามีที่นั่งตรงนี้ด้วยอ่ะ
เดินบนนั่นตีแม่งเลย
โอ้ยอย่ากิ้งลงไปช่วยเขาเด้อ
ผมขืนแม่ในน้ำเนี่ย
อ้าว <laughs> ออกหน้าจอ
แต่ผมไม่รู้ใจก็ไม่ค่อยอยากพูดหรอก
เอาบอย
อยู่ได้ไงใส่ถุงไฟแช็กอะเอาใส่ในไว้ไง
ใส่ถุงบุหรี่ไว้อะ
ไหนเอาใส่ไว้จ้ะในถุงบุหรี่แก
นี่
อันนี้บอกกล้วยที่ไอ้ฟันไปให้นะ อู้แต่หลายจังนี้พ่อดกอยู่ได้แล้วพ่อ หวีแน่นเลย ได้ขายย้อนบนยาย นู่นน่ะเยอะมากเลย1 2 3 4 5 6หูหวีกล้วย เนาะ ธรรมชาตินะปลูกไว้เยอะก็แบ่งๆกันกินไปนะคะ เพราะถ้าอยู่บ้านล่างเนาะอยู่บ้านล่างก็สะดวกได้ขาย แต่อยู่นี่ก็ ใครผ่านมาก็แวะฟันไปกินกันได้ ก็ยังแบบธรรมชาติ บ้านๆอยู่เนาะ แลกเปลี่ยนกัน มาดูสองตายายหาป่า ดูซิว่าวันนี้เราจะหมานไหมนะคะ 8-9 โมงเช้าน้ำยังเย็นอยู่นะ อันนี้ดังไฟรอเผาปลาบ่เนาะ อันมั่นใจปะนั้นบอกว่ามันอีได้อะ ไม่ แมนบ่ของในสระเจ้าของเป็นอย่างอีบ่ได้บ่ เอาดีๆนะดังไฟรอแล้วนะตา เอาตัวใหญ่ๆด้วยนะ
ผลสุดท้ายไม่ได้แดกนะครับท่านพี่น้อง ป่าอยู่ในน้ำมันไม่ใช่อยู่กระมัง
ปากมา ปากหมานจังมาก่อน
มันไม่ได้อยู่ในกระมังครับพี่น้อง
ลองมาลุ้นกันนะเหมือนซื้อหวยเลยใช่ไหมวันเนี้ย
ไปซื้อ หวยก็แม่งอันอีก
อ้าว
ซื้อจักบัตรเลยมื้อนี้พี่ค่ะ
ไอตัวอั้นไม่ออกหรอกตามันออกตัวที่ไม่อั้นที่ลูกสาวซื้อไว้
ไปซื้อชักบัตรเลย
โอ้ยไม่ได้ ตีน้ำตีแรงๆหน่อย เก่งคนแก่ ตาตีน้ำค่อยๆแล้วปลามันจะรู้สึกไหมน่าปลามันยังไม่ตื่น
คนไม่ตื่นปลาไม่ตื่นวะ
<laughs> คนยังไม่ตื่นบ่อะแล้วเมื่อกี้นี่ถือมาสักไม่รู้ว่าเข้ามาเนาะ แล้วมีแค่นั้นแล้วมันจะแก้หนาวได้ไหมน่ะในป่าเด้อมันบ่มีเด้ออยู่นี่เด้อ โอ้ยผู้บ่าวโป๊ขึ้นข้างบนแล้วนะคะลิขสิทธิ์แรงปิดก่อน นี่ค่อยเห็นอะไรนะคะ สายตาหากิน สายตาหากิน นี่ผักก้านจองกำลังงามผัดน้ำมันพี่น้องคะ เอ้ยยอด
ถูกต้อง
อ่อนๆ กินกับเจียวกุ้งสิได้กุ้งบ่เนี่ยยายอันตาอันกุ้งเต้นก็ยังไม่ได้กินเด้มือหั่นเป็นเจียวกุ้งเด้
อาจจะแล้ว
เอาจักเลย <laughs> อุ้ยปลาติดแล้วตาลองยกสิลุ้นปลากันสินู่นนอนอยู่
ไปแล้ว
ติดหรือหลุดนะ
เรียบร้อยแล้วนะ
แปลว่าหลุด แปลว่าหลุดเหรอ
หลุดนะ
อ๋อมันหลุดอยู่ในสระแล้วจับใหม่
เม็ดยาวแล้วนะ
อ่าฮะ นี่ผักก้านจองนะคะ เก็บแค่กินเนาะ อัน ของเราเข้ามาเก็บเองเลยนะคะ นี่ของแซ่บผู้ใดอยากกินนำบ่
ที่ไหนถ้าเห็นปลาติดอย่าไปพูดมันเฉยๆ
เขาไม่ให้ทัก โอ้
นิ่งๆไว้
นิ่งไว้ขอโทษครับคุณตา อุ้ยนี่กำลังงามเลย กำลังได้กินเลยนะคะ นะ มาลุ้นด้วยกันนะคะ ปลาในสระขังไว้แท้ๆเป็นอย่างซีบ่ได้กินวะดิ ปลาอยู่ใน <laughs> ปลาอยู่ในน้ำนะ
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ในน้ำมันต้องเอาเบ็ดเกี่ยวจมูก เจ้าของแล้วก็ดำเอา
<laughs> รอบแรกเราจะเจอไหมแต่เพิ่งไล่แป๊บเดียวอ่ะลงยังอะไรนะลงยังไม่ถึง10 นาทีเลย
ใจเย็น
ใจเย็นๆนะคะลุ้นไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกัน
เย็น
เราก็เก็บผักรอเนาะ โอ้ยตกหักตกโอ้ย ค่อยสิลงสระเก็บปลาละเด้อ
เย็น ปลาใหญ่ทีนี้
ปลาใหญ่ด้วย เอาจริง โอเค นี่ ลุ้นปลาใหญ่กันนะคะ นี่กำลังอ่อนเลย อู้
โอ้ยโคตร
หลุด
โคตรแม่ง
โอ้ย หลุดแล้ว
โคตรแม่งตำขากู
หลุดไหมนะตา เอายกอุ้ยไม่หลุดไม่หลุดอยู่ในตะแกรง ไหนปลานิลตัวโตเลย เฮ้ยอย่าทะเลาะกับปลาเดี๋ยวปลาโกรธ
ปักใหญ่เลย
โอ้ยจัมโบ้เลย
ขัดเล็บนี้
นี่ วันนี้ได้มาแข้งนะคะได้อันนี้บอลหวานป่ะก้านสีแดงๆเนี่ย แม่นบ่
ต้องถามยาย
ต้องถามยายบ่อันนี้ริมสระยายนะคะ อ่ะพอแล้วมั้ง เอาแค่พอกินอย่าเก็บเยอะ นะคะ เอ้ย
ยอย
นี่กำลังพอกินเลยนะคะผักกันจอง ริมสระอ่อนๆเนาะ นี่แหละกำลังแซ่บเลย ตาได้ปลานิลตัวใหญ่
สวิงใครมีวะ
หลุดหลุดหลุดอ่ะหนูกำไว้แป๊บนึงใส่ถุง
สวิง
ประชา
เนาะเอาใส่ถุงให้หน่อย
ไปหาตัวหญิงไป
ไปหาได้
ตัวหญิงห้อยถ่ายห้อย นั่นน่ะ
ตัวใหญ่
บ่มี
ไล่ไทยนะ
อาไปดูดิสวิงให้ลุงชายมีบ่
โอ้ยมือทองนะคะ นี่เป็นตาลงไปว่ายน้ำอยู่ บอกเจอปลาช่อน
หรือหมอสวิงเจ้าของมา
สวิงมีบ่เนาะ
สวิงจากกุ้งกอง
ถ้าลงหลายๆคนตบน้ำตั้มๆเนาะ มันก็จะติดเร็วนะคะนี่คนเดียว <laughs> ลูกหลานไม่ลงด้วยหนาว หนาวนะคะลูกหลานไม่ลงด้วย โอ้วันนี้หมอกชุ่มฉ่ำน่าจะเป็นทั้งวันเนาะกับไอฝนดูสิท้องฟ้า เป็นน้ำ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะมาสุดท้ายดูปลากันว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัว ปลาในสระของพ่อเนาะ ยายซื้อลงมาเลี้ยงไว้ให้ลูกหลานได้กิน กันนะคะ นี่
เนี่ยปลาตะเพียนนั่นน่ะ
อันนี้ปลาตะเพียนในโอ้โหปลาตะเพียนตัวใหญ่เลยอะ
เอาก็ปล่อยไป
เอา
ตัวใหญ่
ปลาตัวไงนะ ปลาตะเพียนตั้งหลายตกเบ็ดก็บ่ค่อยกิน
โอ้ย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 
ปลาตะเพียนนะ ตกเบ็ดก็บ่ค่อยกินเนี่ย
นี่ ทำปลาส้มนะปลาตะเพียน
เอาเฮ็ดยังไง พวกเราคือฟันจังซานบ่มีฮากติด
ยกถุงขึ้นโชว์หน่อยดิ บ่ <laughs> หนาว
ไม่คุ้ม
นู่นไงเห็นตัวลอยขึ้นมาแล้วนะคะ
ใหญ่ เดี๋ยวเรียบร้อย
ใช่ไหมอันนี้ปลาตะเพียนอันนี้ตัวกำลังงามไม่ใหญ่กำลังทำปลาส้มในรุ่นนี้ เขาก็จะไล่ติดเรื่อยๆเนาะ เอาทั้งสาเลยนะตาวันเนี้ย
เดี๋ยวมึงพูดนะ
อย่าเพิ่งพูดเหรอ
กำลังสั่น
40บ่มี
เออ ก็บอก
มาบ่มาบ่รู้เถอะ
เดินตามหลังก็บอกเนาะ
โอ้โหเราพออะไรกินเนี่ย
แล้วที่พกมามีแค่นั้นเหรอ
อะไร
ไอ้น้ำหนาวอะ
น้ำเกี้ยน้ำหนาว
น้ำแก้หนาวอะ
นั่นแหละกลับไปกินบ้าน
พอดีเลยเขียวก่อนเนี่ย ปลานิลอย่างตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
มันปลาดุกปลา
สุดยอด
บู
ปลาบู
กำลังเผาเลยเนี่ยปลานิลอ่ะอันนี้ยี่สบตัวใหญ่อันนี้ปลานิล งามงามงามนะ
อันนี้มันปลานะไม่ใช่
ปลา
บู
มีปลาบูด้วย
เบอร์หนึ่งโทรตามลุงมา
อันนี้อะไรฮะ โอ้ย
มันขาดตรงไหนก็ไม่รู้
ยังไง
ขึ้นขาดอ่ะ
โอ้ย
ดูดิมันขาด
โอ้ย ไหนอ่ะ
ขาด
จัมโบ้เลยปลาคอใหญ่พี่น้องคะ
ขึ้นแล้วมันหลุดพรวดเลย